ฝากทุกท่านที่มาวันนี้ว่า ไม่ต้องห่วงนะครับว่า ประเทศชาตินั้น จะเป็นอย่างไรนะ ทหาร ก็จะทำหน้าที่ อย่างดีที่สุดครับ โดยเฉพาะในเรื่องเขตแดน ส่วนความมั่นคงทางด้านการเมืองนั้นก็ให้รัฐบาล ของท่านต้องแก้ไขไป ตามกฎหมายของประเทศนะ ส่วนทหารนี่ก็ทำหน้าที่เต็มที่นะ แล้วก็ ขอให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศแล้วก็โดยเฉพาะทุกท่านที่มาในวันนี้ สบายใจได้นะครับ เราทำ หน้าที่อย่างดีที่สุด แม้ว่าจะมี น้องๆหลายท่าน ที่ได้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ นั่นคือเขาได้ทำหน้าที่ อย่างดีที่สุดแล้วใน สิ่งที่เขาอยากเป็นนะครับ อันนี้ก็ มันไม่มีใครที่จะทำได้นะครับ ซึ่งผมเองนี่จะ แต่งเครื่องแบบนี้ตลอด เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมไม่มีเครื่องหมายพวกเรามองไม่เห็นหรอกว่า เป็นพลโทหรือเปล่าไม่มีใครรู้ครับ เพราะว่าผมอยู่ในสนามก็มีค่าเท่ากับน้องพลทหารคนหนึ่ง ผมไม่ชอบแต่งเครื่องแบบอื่นครับ เพราะฉะนั้น ให้พี่น้องได้สบายใจได้เมื่อถึงเวลาหนึ่ง ผมก็จะไม่ทิ้งทุกคนที่อยู่ข้างหน้านะครับ ผมจะไปดูพวกเขาแล้วก็ น้องๆทุกคน ผมเพิ่งกลับมาจากสนามเมื่อวานนี้เองครับไปเยี่ยมพวกเขาแล้วก็ ให้ทุกคนได้มีความพร้อม มันไว้ใจอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ คงไม่ได้คิดเฉพาะผมทุกท่านคงจะคิดเหมือนกัน คือไม่ต้องไปสอบถามอะไรมากมายนะครับไม่ต้องไปฟังอะไรมากมาย พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าธรรมะที่ประเสริฐที่สุดคืออะไร ก็คือไม่คบคนพาลนะครับ ถ้าคบคนพาลมันไม่มีความสุขนะครับชีวิตแม้ว่าประเทศที่อยู่ข้างเคียงนี่ก็เหมือนกัน เพราะนั้นก็ฝากทุกท่านว่า พวกเราจะทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วก็ ขอบคุณแทนน้องๆทุกคนที่อยู่หน้าแนว เขามีขวัญและกำลังใจดี และพร้อมที่จะ ปฏิบัติ ได้ทุกรูปแบบนะครับ น้องๆฝากมาถึง พวกเราทุกคนไว้ให้สบายใจได้นอนตาหลับนะครับ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ทุกท่านที่เดินทางมาไกลต้อง ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอให้บุญกุศลที่ท่านได้ทำวันนี้ประสบ แต่ความสุขความเจริญแล้วก็เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ เป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานที่จะ ทำให้ประเทศชาตินั้น มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ไปในอนาคตยิ่งขึ้นไปขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เสียงตบมือต้อนรับให้กับประตู